ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อกิฟค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี วันนี้จะมาสอนเรื่องการสร้าง Flowchart ด้วยโปรแกรมเว็บแอปพลิเคชัน Miro นะคะ Miro คือเว็บแอปพลิเคชันระดมสมองออนไลน์แบบเรียลไทม์ซึ่งสามารถเข้าใช้งานร่วมกันได้หลายคน เป็นเครื่องมือที่เหมาะแก่การสร้าง Flowchart เพราะว่าสะดวกและใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน้าแรกหรือหน้าหลักของเว็บแอปพลิเคชัน Miro กันเลยนะคะ บอร์ดในทีมก็จะมี 1 กระดานเปล่า 2 Flowchart 3 Mind Map 4 เทมเพลตอื่น ๆ ค่ะ ข้อจำกัดในโหมดฟรีนะคะ คือสามารถสร้างกระดานได้สูงสุด 3 บอร์ดต่อ 1 บัญชีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสร้าง Flowchart นะคะ โดยเลือกที่บอร์ด Flowchart หรือเลือกที่บอร์ดกระดานเปล่าก็ได้ค่ะ ขออนุญาตเลือกที่บอร์ดกระดานเปล่าเลยนะคะ คลิกไปค่ะ กดไปเลยนะคะ ก็จะเด้งหน้าเทมเพลตมาให้เราเลือกนะคะ แต่ว่าขออนุญาตสร้างเองนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มาดูกันในส่วนของด้านซ้ายมือนะคะ อันแรกก็จะเป็นเมาส์หรือลูกศรนะคะ อันที่2นะคะ จะเป็นเทมเพลตต่างๆค่ะ อันที่ 3 จะเป็น Post-it หรือ Sticky Note นะคะ เราสามารถขยายปรับแต่งเปลี่ยนสีได้ตามต้องการเลยค่ะ อันที่ 4 นะคะ จะเป็นเทคข้อความค่ะ สามารถพิมพ์หรือปรับแต่งได้ตามต้องการเลยค่ะ อันที่ 5 จะเป็น shape รูปร่างนะคะ ในโหมดฟรีเราสามารถใช้งานได้ 2 อย่างก็คือ Basic Shape แล้วก็ Flowchart นะคะ ส่วนอันที่ 6 นะคะ จะเป็น pen ปากกาเหมาะสำหรับใช้ใน iPad แท็บเล็ตหรือผู้ที่มีเมาส์ปากกาก็สามารถใช้งานได้เช่นกันค่ะ อันที่ 7 นะคะ จะเป็นเฟรมการกำหนดพื้นที่ในการนำเสนองานค่ะ ก็จะมีหลากหลายแบบให้เราเลือกเลยนะคะ อันที่ 8 จะเป็นสติกเกอร์หรืออีโมจิที่เราสามารถเลือกใช้งานได้ตามต้องการเลยค่ะ อันที่ 9 นะคะก็จะเป็นการ add ความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ในส่วนของการทำงานได้ค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็น add เครื่องมือต่างๆ เพิ่มเข้ามาในการใช้งานค่ะ ต่อมามาดูในส่วนของมุมซ้ายบนนะคะ อันแรกจะเป็นรูปภาพขนาดย่อช่วยในการจดจำหรือจัดระเบียบนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะว่างานชิ้นนี้เราจะตั้งอะไรให้เป็นสัญลักษณ์ที่เราจำได้ง่ายนะคะ เราสามารถเลือกได้ตามชอบเลยนะคะ ขอเลือกเป็นรูปหลอดไฟนะคะ ส่วนที่ 2 ขยับมาก็จะเป็นการตั้งชื่อเรื่องนะคะ เราจะตั้งว่า Flowchart Flowchart ต่อมาก็จะเป็นบอร์ด บอร์ดก็จะมี New Board มี Copy มีส่งออก มีย้ายไปที่ ติดดาว Delete Background Star View History ต่อมาในส่วนของ Edit ก็จะมี Undo Redo หรือค้นหานะคะ ส่วนที่ 3 View มุมมองก็จะมีเป็นเส้นกิจนะคะ เราจะเลือกแบบไม่มีเส้นหรือเลือกแบบเป็นเส้นกิจหรือว่าเป็น dot grid ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นอันที่ 4 นะคะ เป็นการตั้งค่าอื่นๆค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการดาวน์โหลดหรือเซฟ สามารถเซฟได้เป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ไฟล์รูปภาพ JPG ขนาดเล็กนะคะ และสามารถเซฟออกเป็นไฟล์ PDF ก็ได้ค่ะ เป็น small file เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถส่งเป็นอีโมจิต่างๆ ได้ ในโหมดเสียตังค์เราก็สามารถวิดีโอคอลคุยกันหรือจับเวลาในการทำงานได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตรง Present นะคะ เราก็สามารถกดไปที่ Present เลยค่ะ ก็จะเข้ามาในโหมด Present นะคะ ถ้าเราต้องการออกจากโหมด Present ก็กดตรง Stop ตรงนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะเราสามารถแชร์โดยกดไปที่ปุ่มแชร์ได้ค่ะ ซึ่งลักษณะการแชร์ก็จะมี 1 พิมพ์อีเมลนะคะ 2 คัดลอกลิงก์นะคะ คัดลอกลิงก์ก็จะมี 1 สามารถดูได้ 2 สามารถคอมเมนต์ได้ 3 สามารถแก้ไข แล้วก็ 4 no access นะคะ มาดูในส่วนสุดท้ายนะคะ มุมขวาล่าง ก็จะมีลดขนาดขยายขนาด สามารถเพิ่มเฟรมหรือ layer ขึ้นมาได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดช่วยเหลือนะคะทำไมเราต้องเขียนผังงานหรือ flowchart คะ เพราะว่าทำให้เรามองเห็นภาพรวมของกระบวนการทำงาน ทิศทางการทำงาน ความสัมพันธ์ก่อนและหลัง ในแต่ละขั้นตอนของการทำงาน โดยใช้สัญลักษณ์ต่างๆ เขียนอธิบายเพื่อให้เห็นขั้นตอนการทำงานมากขึ้น สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงานและความหมาย มาเริ่มกันที่สัญลักษณ์ที่ 1 กันเลยค่ะ 1. Process การกำหนดค่าหรือการประมวลผลทั่วไป 2. Description การตัดสินใจเปรียบเทียบ จะมีผลใน 2 ทิศทางคือ กรณีผลตรวจสอบเงื่อนไขเป็นเท็จและเป็นจริง สัญลักษณ์ที่ 3 คือ Terminator การเริ่มต้นหรือสิ้นสุด 4. Predefine Process โปรแกรมย่อยหรือโมดูล เริ่มทำงานหลังจากจบคำสั่งในโปรแกรมย่อยแล้ว จะกลับมาทำคำสั่งต่อไป สัญลักษณ์ที่ 5 Document การแสดงผลเอกสารหรือการแสดงผลออกทางเครื่องพิมพ์ สัญลักษณ์ที่ 6 Multi Document การแสดงผลหลายเอกสารพร้อมกัน สัญลักษณ์ที่ 7 Manual Input การรับเข้าข้อมูลทางแป้นพิมพ์ สัญลักษณ์ที่ 8 Preparation การกำหนดค่าต่างๆ ล่วงหน้า ซึ่งเป็นการทำงานภายในช่วงหนึ่งที่ซ้ำๆกัน สัญลักษณ์ที่ 9 Data รับหรือแสดงผลข้อมูลโดยไม่ระบุชนิดอุปกรณ์ สัญลักษณ์ที่ 10 Database Magnetic Disk การรับข้อมูลเข้าหรือแสดงผลข้อมูลโดยใช้จานแม่เหล็ก สัญลักษณ์ที่ 11 Direct Access Storage การจัดเก็บข้อมูลแบบเข้าถึงโดยตรง สัญลักษณ์ที่ 12 Internal Storage การเก็บข้อมูลภายใน สัญลักษณ์ที่ 13 Manual Operation การทำซ้ำจนกระทั่งสิ้นสุดตามจำนวนที่กำหนด สัญลักษณ์ที่ 14 Delay การหน่วงเวลา สัญลักษณ์ที่ 15 Store Data แหล่งเก็บข้อมูลออนไลน์ หน่วยความจำสำรอง สัญลักษณ์ที่ 16 Merge การรวม 2 ขั้นตอนย่อยให้เป็นขั้นตอนเดียว สัญลักษณ์ที่ 17 Connector จุดเชื่อมต่อในหน้าเดียวกัน สัญลักษณ์ที่ 18 OR หรือ สัญลักษณ์ที่ 19 Summing Junction จุดร่วมการเชื่อมต่อ สัญลักษณ์ที่ 20 Display จอภาพแสดงผล สัญลักษณ์ที่ 21 Off Page Connector จุดเชื่อมต่อคนละหน้า สัญลักษณ์ที่ 22 Direction ลูกศรแสดงทิศทางการทำงาน สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงานที่เจอบ่อยๆก็จะมี 1. Process นะคะ 2. Description 3. Terminator 4. Connector 5. Data 6. Direction นะคะ คือลูกศรแสดงทิศทางการทำงานค่ะ ต่อมานะคะ สัญลักษณ์เพิ่มเติมตัวนี้ก็จะเป็นโน้ต เป็นการอธิบายขั้นตอนการทำงานของแต่ละขั้นตอน แล้วก็จะเป็น Swim Lane นะคะ ก็คือการเขียนกระบวนงาน Flowchart จากซ้ายไปขวา ในกรณีที่มีความเกี่ยวข้องกันหลายบุคคลหรือหลายส่วนงาน สามารถใช้ Top Down ทั้ง 3 รูปแบบมาเขียนได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเขียนผังงานหรือ Flowchart กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเขียนอยู่ 3 ลักษณะได้แก่ 1. แบบเรียงลำดับ 2. แบบเงื่อนไข 3. แบบทำซ้ำ เราไปเริ่มกันที่แบบแรกเลยค่ะ แบบเรียงลำดับ แบบเรียงลำดับเราจะเขียนเป็นผังงานการไปโรงเรียนนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้บ่อยหรือสัญลักษณ์ที่ใช้ก็จะมี 1. Terminator 2. Process 3 ลูกศรนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราไปเพิ่มเฟรมเข้ามานะคะ จะเลือกเป็นขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นขนาด A4 นะคะ ต่อมาเราก็จะไปกันที่ shape รูปร่างนะคะ เลื่อนลงไปที่ Flowchart ค่ะ และเราก็เลือกสัญลักษณ์แรกที่เราจะใช้ในการเขียนผังงานก็คือ สัญลักษณ์ Terminator นะคะ Terminator เราจะตั้งให้เป็นเริ่มต้นนะคะ หรือจะเป็น Start ก็ได้ ขอปรับแต่งนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ Process นะคะ การไปโรงเรียนเราขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำก็คืออะไรคะ ตื่นนอนใช่ไหมคะ ตื่นนอน พอตื่นนอนเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อคะ อาบน้ำแต่งตัวใช่ไหมคะ สามารถ Copy ต่อกันได้เลยค่ะ อาบน้ำแต่งตัว หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเราไปทำอะไรหรือว่าไปโรงเรียนเลยคะ จะต้องรับประทานอาหารกินข้าวเช้าก่อนเนาะ จะได้มีพลัง รับประทานอาหาร พอรับประทานอาหารเสร็จแล้วเราจะทำอะไรต่อคะ เดินทางไปโรงเรียนนะคะ พอเราเดินทางไปโรงเรียนแล้ว ขั้นตอนต่อไปของการเดินทางไปโรงเรียนคืออะไรคะ ถึงโรงเรียนใช่ไหมคะ ถึงจุดเป้าหมายที่เราจะไป ถึงโรงเรียน พอถึงโรงเรียนแล้วก็สามารถจบการทำงานได้เลยไหมคะ ให้มันตรงกับหัวข้อได้นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ที่ใช้ในการจบการทำงานคือเขาใช้สัญลักษณ์อะไรคะ ใช้สัญลักษณ์ Terminator ใช่ไหมคะ สามารถใช้เริ่มต้นแล้วก็จบการทำงานได้ในสัญลักษณ์เดียวค่ะ จบการทำงาน พอเราเรียงให้สวยงามแล้ว เราก็เอาลูกศรมาใส่ได้เลยค่ะ จะเป็นลูกศรมีหัวนะคะ ใส่แบบนี้เลย สามารถก๊อปวางได้เลยนะ นี่นะคะเป็นอันเสร็จรูปแบบแรกของผังงานก็คือแบบเรียงลำดับนะคะ present ออกมาดูได้เลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขนาด A4 ค่ะ ต่อมานะคะเป็นผังงานแบบที่ 2 แบบเงื่อนไข ซึ่งเราจะเขียนเป็นผังงานการเลือกซื้ออาหาร โดยใช้สัญลักษณ์ดังต่อไปนี้ 1. Terminator 2. Data 3. Description 4. Process 5. Connector 6 ลูกศรนะคะ การที่เราจะเขียนผังงานซื้ออาหาร สัญลักษณ์แรกที่เราจะใช้ก็คือสัญลักษณ์ Terminator นะคะ คลิกไปที่ Shape เลยค่ะ เลือกเป็น Terminator สัญลักษณ์เริ่มต้นและสิ้นสุด เราจะพิมพ์ว่าเริ่มต้น การที่เราจะไปซื้ออาหารได้เราต้องทำอะไรก่อน เรามีเงินเดือนหรือยัง ถ้ายังไม่มีเราต้องรับเงินจากแม่ ซึ่งสมมุติว่าแม่เราให้เงินเรามาเท่าไหร่ดี ให้มา100เพื่อที่จะไปตลาด เอาเป็นว่า100เราจะใช้สัญลักษณ์ Data สัญลักษณ์ Data นี่คือเป็นการรับหรือแสดงผลข้อมูลโดยไม่ระบุชนิดอุปกรณ์นะ ก็จะเป็นรับเงินมาจากแม่ รับเงินมาจากแม่ พอรับเงินมาจากแม่แล้วเงื่อนไขต่อไปคืออะไร แม่เราให้เงินมากี่บาท ให้มา100แล้วกันเนาะ ต่อไปเราก็จะไปกำหนดเงื่อนไขของผังงานนี้นะ โดยใช้สัญลักษณ์ การตัดสินใจ สัญลักษณ์นี้นะคะ Decision การตัดสินใจก็คือ ถ้าเงินที่แม่ให้ มากกว่า 200 บาทเนาะ โอเค มากกว่า 200 บาท เงินที่แม่ให้มากกว่า 200 บาท อันนี้คือสัญลักษณ์การตัดสินใจ ต่อไปเราจะใช้สัญลักษณ์ process ก็คือการกำหนดค่าหรือประมวลผลทั่วไปนะคะ ก็จะใช้สัญลักษณ์ process กดเข้ามาก่อน โอเค รูปแบบเงื่อนไขนี่จะมีการตัดสินใจ2อย่างก็คืออะไรคะ ก็คือใช่กับไม่ใช่ใช่ไหม ถ้าใช่ล่ะ ถ้าเงินมากกว่า 200 บาทล่ะ เราจะเอาไปซื้ออะไร ซื้ออะไรดี เอาไปซื้อพิซซ่าเนาะ ซื้อพิซซ่า ซื้อพิซซ่า ถ้าใช่เราจะไปซื้อพิซซ่านะคะ ใช่ ถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าไม่ใช่ ถ้าเงินไม่ถึง 200 เราจะไปซื้ออะไร ซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อไก่ทอดได้ไหม งั้นไปซื้อไก่ทอดเนาะ ซื้อไก่ทอด ไก่ทอดน้ำปลาอะไรประมาณนี้ Copy ไปวางเลยค่ะ ไม่ใช่ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์อะไรเพื่อที่จะเชื่อมจุดต่อในหน้าเดียวกัน ติ๊กตอก ติ๊กตอก เราจะใช้สัญลักษณ์ connector นะคะ connector หน้าตาเป็นแบบไหน แบบนี้นะคะ เลือกมาแล้ว เราอาจจะไม่ต้องพิมพ์อะไรลงไปก็ได้ โอเค ต่อมานะคะ สัญลักษณ์สุดท้ายที่เราจะใช้ก็คืออะไร มีการเริ่มต้นเราก็ต้องมีอะไร มีการสิ้นสุดการทำงาน Copy มาวางเลย Copy มาวางแต่ก็อย่าลืมเปลี่ยนด้วยนะ เปลี่ยนเริ่มต้น เปลี่ยนจบการทำงานด้วย ถ้าดูแบบนี้มันก็จะเป็นงงๆใช่ไหม เพราะว่าเราลืมอะไร เราลืมใส่ลูกศรใช่ไหม โอเค ลูกศร พอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกด Present ให้ดู โอ้เส้นเบี้ยวนิดนึงนะคะ แต่ก็แล้วแต่เราจะตกแต่งหรือออกแบบเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เริ่มต้นการทำงานด้วยสัญลักษณ์ Terminator นะคะ ต่อมาก็จะเป็นรับเงินจากแม่เป็นการรับข้อมูลเข้ามา พอรับข้อมูลเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นการตัดเงื่อนการตัดสินใจ เงื่อนไขการตัดสินใจนะคะ เงินมากกว่า 200 บาท ถ้าใช่เราจะไปซื้ออะไร ไปซื้อพิซซ่า แต่ถ้าไม่ใช่เราจะไปซื้ออะไร ซื้อไก่ทอด แล้วก็มาที่สัญลักษณ์จุดเชื่อมต่อนะคะ พอจุดเชื่อมต่อปุ๊บเราก็จะจบการทำงานนะคะ ต่อมานะคะเป็นการเขียนผังงานแบบสุดท้ายก็คือแบบทำซ้ำ ซึ่งเราจะเขียนเป็นผังงานการออกกำลังกายนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ดังต่อไปนี้ 1 Terminator 2 Process 3 Recursion 4 ลูกศรนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สัญลักษณ์แรกที่เราจะใช้ของทุกการเขียนผังงานก็คือ สัญลักษณ์ Terminator นะคะ เป็นการเริ่มต้นการทำงานและการสิ้นสุดการทำงาน ใส่ว่าเริ่มต้น พอเราเริ่มต้นแล้วเราจะไปทำอะไรต่อคะ เราจะออกกำลังกายใช่ไหม ถ้าเราจะออกกำลังกายเราต้องไปที่ไหนคะ ไปที่สนามกีฬาใช่ไหม ไปสนามกีฬาเราจะใช้สัญลักษณ์อะไร สัญลักษณ์ process ใช่ไหมคะ เราจะใช้ process สัญลักษณ์ process คืออะไร จำได้ไหม สัญลักษณ์ process คือการกำหนดค่าหรือการประมวลผลทั่วไปนะคะ แล้วก็จะตั้งค่า process นี้เป็นไปสนามกีฬา ไปสนามกีฬาค่ะ พอไปถึงสนามกีฬาแล้วเราจะทำอะไรต่อคะ ไปออกกำลังกายใช่ไหม ออกกำลังกายในที่นี้เราจะทำอะไร วิ่งรอบสนามใช่ไหมคะ โอเค วิ่งรอบสนามก็ copy ด้านบนมาเลย ใช้สัญลักษณ์เดียวกัน วิ่งรอบสนาม โอเค พอวิ่งรอบสนามเสร็จ เราจะกำหนดเงื่อนไขให้ตัวเองว่ายังไง วิ่งครบ 3 รอบใช่ไหม ถึงจะกลับบ้านได้ โอเค งั้นเราจะสร้างเป็นเงื่อนไข วิ่งครบ 3 รอบถึงจะกลับบ้านได้ อันนี้ก็คือเราทำ challenge กับตัวเองนะคะเนี่ย ต้องวิ่งครบ 3 รอบถึงจะกลับบ้านได้ โอเคนะคะ มันก็จะมีใช่กับไม่ใช่เข้ามาอีก ถ้าเราวิ่งครบ 3 รอบ ใช่ก็คือกลับบ้านได้ใช่ไหม โอเค ก็ copy ด้านบนมา ต้องวิ่งครบ 3 รอบนะถึงจะกลับบ้านได้ ถ้าใช่กลับบ้าน ถ้าใช่กลับบ้าน แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะ กลับไปวิ่งใหม่ให้ครบ 3 รอบก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวจะใส่ลูกศรก่อนเลยเพื่อที่จะได้ไม่งงนะ ถ้าวิ่งยังไม่ครบ 3 รอบก็ง่ายๆเลย เราก็ต้องกลับไปวิ่งให้มันครบ 3 รอบก่อน ถูกต้องไหม อย่าลืมใส่หัวลูกศรด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นใช่เนาะ ใช่ถึงจะกลับบ้านได้ แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะ ไม่ใช่ก็อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ก็กลับไปวิ่งนะจ๊ะ และสัญลักษณ์สุดท้ายของการสิ้นสุดการทำงานคืออะไร Terminator Copy มาแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนข้อความด้านในด้วย จบการทำงานหรือสิ้นสุดการทำงาน หรือว่าจบเฉยๆก็ได้ ผังงานแบบทำซ้ำในหัวข้อการออกกำลังกาย เริ่มต้นการทำงาน เราจะไปออกกำลังกายเราต้องไปออกที่ไหน ไปออกที่สนามกีฬา พอไปถึงสนามกีฬาปุ๊บ เราจะทำอะไร ออกกำลังกายเลยโดยการวิ่งรอบสนาม แล้วเราก็จะมีเงื่อนไขกับตัวเองทำ challenge กับตัวเองว่า ถ้าวิ่งครบ 3 รอบเมื่อไหร่ เราจะกลับบ้านได้ แต่ถ้าเรายังวิ่งไม่ครบ 3 รอบ เราต้องกลับไปวิ่งใหม่เพื่อให้มันครบ 3 รอบ แล้วก็เป็นการจบการทำงานนะคะ และก็จบกันไปกับการเขียนผังงาน 3 ลักษณะก็คือแบบเรียงลำดับ แบบเงื่อนไข แล้วก็แบบทำซ้ำ นี่ก็คือตัวอย่างที่ได้ยกมาสอนแบบคร่าวๆนะคะ จะเห็นได้ว่าแอป Miro เนี่ยสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนทำงานกลุ่มร่วมกันทำสื่อการสอนหรือทำเกมการศึกษาก็ได้เช่นกันค่ะ